หากใครที่เป็นแฟนเพลงวงร็อกชื่อดังอย่าง Big Ass เชื่อว่าคุณคงได้เห็นการพัฒนาของศิลปินกลุ่มนี้มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่สมัยที่ยังก่อตั้งวงทำเพลงกันเอง จนไปถึงการเข้ามาอยู่ใต้ชายคาค่ายใหญ่ Genie Record และการเปลี่ยนตัวนักร้องนำจากแดกเอกรัตน์วงฉลากมาเป็นเจ๋งเดชาโคนาโล แน่นอนว่าตอนนี้เจ๋งเข้ามาเป็นสมาชิกในวงของ Big Ass เขาถูกจับตามองเป็นอย่างมากว่านักร้องคนนี้จะนำพาวงไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนเดิมหรือไม่ ถึงแม้ว่าวง Big Ass จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ด้วยความสามารถของสมาชิกทุกคน แต่ความเป็นนักร้องนำก็ถือเป็นภาพลักษณ์ด่านหน้าอยู่ดีครับ เจ๋งมีซิงเกิลแรกในนาม Big Ass กับเพลงแดนเนรมิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำให้หลายคนได้เห็นถึงความสามารถของเขา แม้ว่าหนุ่มร็อกคนนี้จะเป็นศิลปินหน้าใหม่ในตอนนั้น แต่ด้วยจิตใจที่รักและชื่นชอบในเรื่องของดนตรี ประกอบกับการเป็นนักร้องดนตรีกลางคืนอยู่แล้ว ก็ทำให้เขามีความสามารถด้านการร้องเพลงครับ ถึงแม้ว่าอัลบั้มแดนเนรมิตจะมีทั้งหมด ห้า เพลง แต่ทุกเพลงประสบความสำเร็จตอบโจทย์แฟนเพลงทั้งเก่าและใหม่ของ Big Ass ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะกับเพลงช้าซึ้งๆอย่างลมเปลี่ยนทิศที่ติดชาร์ตทุกสถานีวิทยุมากมายครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศิลปินกลุ่มนี้ได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่นสอง อย่างเพลงอาบน้ำร้อน โดยซีรีส์เรื่องนี้เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่วัยรุ่น นอกจากนี้ตัวเพลงเองก็ประสบความสำเร็จตามมาไม่น้อย เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่มีซีรีส์ดี เพลงโดน มีกระแสนิยมควบคู่กันไปครับถัดจากนั้นมาอีกหนึ่งปี เจ๋งก็ได้มีโอกาสพิสูจน์ฝีมือให้แฟนเพลงได้เห็นอีกครั้ง เมื่อเขาและเพื่อนในวงมีผลงานอัลบั้มใหม่ออกมาชื่อว่า The Lion โดยปล่อยซิงเกิลโปรโมทก่อน สาม เพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงเร็วอย่าง เพลงรักของคนแพ้ และรักเหอะ หรือเพลงช้าอย่างไม่เดียงสา ก่อนที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะปล่อยอัลบั้มเต็มออกมาทั้งหมด สิบเอ็ด เพลงด้วยกันครับเจ๋งได้ถ่ายทอดภาพลักษณ์ของเพลงในสไตล์ Big Ass ออกมาได้ดี จนแฟนเพลงที่ติดตามมาตั้งแต่ยุคบุกเบิก แทบจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดนตรี ซึ่งปัจจุบันก็เข้าสู่อัลบั้มที่ เก้า ลายนิ้วมือกับซิงเกิลล่าสุด ถ้ารู้อย่างนี้ สไตล์เพลงช้าเสียน้ำตา ในส่วนของการ entertain ผู้ชม เขาก็สามารถนำเสนอออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมบนหน้าเวที สร้างความสนุกสนานให้แฟนเพลงได้คล้อยตาม สมกับเป็นนักร้องอาชีพ ไม่ว่าจะคอนเสิร์ตเล็กหรือใหญ่ก็ตามครับเมื่อเจ๋งพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถจนเป็นที่ยอมรับก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะกลายเป็นศิลปินแถวหน้าของวงการเพลงไทย มีหลายรายการติดต่อให้เขาไปพูดถึงการทำงาน แนวคิดและทิศทางของวง Big Ass รวมถึงการร้องเพลงในรายการต่างๆอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพง ที่เขาเป็นนักร้องหลังกำแพง สร้างความเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆในรายการได้เป็นอย่างมาก ก่อนจะกลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้ง ในบทบาทนักร้องหน้ากำแพง ในรายการนี้เจ๋งได้พิสูจน์ได้เห็นว่าเขาไม่ได้มีความสามารถทางด้านการ entertain บนเวทีคอนเสิร์ตเท่านั้น แต่การออกรายการพูดคุยต่างๆ เจ๋งก็สร้างความ entertain ออกมาได้เป็นอย่างดี ตรงตามคุณสมบัติคนบันเทิงที่ควรจะมีเพื่อมอบให้ผู้ชมทางบ้านครับ ความสามารถของเขาก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะที่ผ่านมาเขาได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถทางด้านกีฬา ผ่านรายการ เท็น ไฟท์ เท็น ทางช่อง Workpoint รายการที่นำคนบันเทิงมาแข่งขันชกมวยแบบมืออาชีพ โดยคู่ชกของเขาคือ ลีซอร์ธีรเทพ นักฟุตบอลทีมชาติไทย ถึงแม้ว่าแมตช์นี้เจ๋งจะเป็นฝ่ายแพ้ แต่เขาก็ชนะใจผู้ชม รวมไปถึงคู่ชกอย่างลีซอร์ก็ยกย่องถึงความตั้งใจจริงในการออกกำลังกาย ฟิตซ้อมเพื่อที่จะแข่งขันในครั้งนี้ครับที่ผ่านมาเจ๋งได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขามีความสามารถมากขนาดไหน มีแฟนเพลงให้การยอมรับและติดตามผลงานของเขาเรื่อยมา แม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้ามาในยุคบุกเบิกของวง แต่ก็ต้องยอมรับว่าเจ๋งคือส่วนหนึ่งในวง Big Ass ที่เดินเคียงข้างเพื่อนๆนำพาสู่ความสำเร็จครับ